จังหวะดนตรีนี่มันจริงๆ
ท่านสาธิตรับดอกไม้ได้สักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตแนะนำอีกท่านหนึ่งที่มาถึงเวทีแล้วครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จากกรุงเทพมหานครกร จติกาวนิชครับ ให้ขึ้นมาเทียบความสูงกันหน่อยนะครับว่าเรามีหลายหลายรุ่น เชิญท่านกรนั่งอยู่บนเวทีร่วมกับเราครับ
ไม่จะถามก่อนว่าอากาศข้างบนเป็นไงบ้าง เขาบอกอากาศดี พี่น้องชาวโคราชครับ ไม่รู้จะขานจังหวัดอื่นยังไงเยอะเหลือเกินวันนี้ ครับผม มีคนบอกว่ามาจากจังหวัดเลยก็มีนะครับ อยู่ในโปรแกรมที่จะไปจังหวัดเลยด้วยนะครับพี่น้องครับ แต่ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้มาที่โคราช มีคนต่อว่าข้างเวทีว่า รอตั้งนานเมื่อไหร่จะมาโคราชสักที วันนี้มาแล้วครับ วันนี้เป็นครั้งที่37ของเวทีประชาชนผ่าความจริง ที่กำลังจะถือโอกาสบอกก็คือว่า สัปดาห์หน้า วันที่2 กุมภาพันธ์ พบกันที่จังหวัดแพร่ครับพี่น้อง ภาคเหนือไปพบกันที่จังหวัดแพร่ ถัดจากจังหวัดแพร่วันที่2 กุมภาพันธ์วันที่9 กุมภาพันธ์พบกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอสมเด็จ เสร็จจากวันที่9พี่น้องภาคกลางครับ16 กุมภาพันธ์พบกันที่ปราจีนบุรี ที่เฮข้างหน้านี่คือมาจากปราจีนป่ะเนี่ย เรามีแฟนที่มาจากทุกจังหวัดและกำลังติดตาม ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องครับว่าตลอด30 กว่าเวทีที่ผ่านมา ในหลายเวที มีเหตุการณ์ที่พิสูจน์แล้วว่า คนที่รักความสงบรักความปรองดอง คือพวกเราที่เวทีผ่าความจริงครับพี่น้อง แต่มันก็พิสูจน์ในหลายเหตุการณ์เหมือนกันว่า แทนที่เราจะปราศัยไปได้โดยระบอบประชาธิปไตย ใครก็จัดปราศัยได้ ถือเป็นสิทธิ มีเหตุการณ์ที่พิสูจน์เหมือนกัน ว่ามีคนที่ไม่อยากให้จัดเวทีนี้ขึ้น และส่งคนไปก่อกวนไปปั่นป่วนด้วยทุกครั้ง เราเคยเจอเหตุการณ์หนักๆที่จันทบุรี ถ้าพี่น้องจำได้ กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดง จัดรถ จัดเครื่องขยายเสียง ไปก่อกวนไปปั่นป่วนที่นั่น ถือเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุด ผมจำได้ว่าถัดจากจังหวัดจันทบุรีคืออุทัยธานี พี่น้องอุทัยรวมตัวกัน จนทำให้มวลชนที่จะมาป่วนต้องถอยทัพกลับ ก่อนมาโคราชก็หวั่นใจ เพราะที่นี่มันเยอะ แลมบงแลมโบอีต้งอีโต้ แต่ที่จะบอกที่ไม่มานี่ไม่ใช่เพราะอะไร พวกแกนนำมันได้ดีไปแล้ว มีอยู่คนหนึ่งมานั่งตรงนี้ ที่พูดต่อไปนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกกับพี่น้องว่า เล่าข้อมูล เพื่อที่เราจะได้เข้าใจร่วมกัน มีคนไปสืบมาแล้วครับมีชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เรียบร้อยผมจะไม่ประกาศ แต่ผมกำลังจะบอกว่าพี่คนนี้ ชื่อพี่พิสิทธิ์ ผมจะบอกพี่พิสิทธิ์ว่าพี่ครับ ที่พี่ทำตะกี้ไม่เท่เลย พี่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาทำมาหากินซื้อของแพงเหมือนเราทุกคน แล้วพี่จะกลายเป็นขี้ข้า ของคนที่สั่งมาด้วยเหรอ คนที่สั่งพี่แกนำถ้ามันแน่จริงมันเก่งจริงให้มันมาเอง คนอย่างพี่พิสิทธิ์ที่มาทำวันนี้ ตอนแรกผมก็โกรธเหมือนพี่น้อง มาแล้วเขียนด่าอะไรต่อมีอะไรแต่ผมมาคิดอีกทีหนึ่ง ชาวบ้านธรรมดาเหมือนเราเขาอาจหลงผิดไปได้พี่พิสิทธิ์ครับผมให้อภัยพี่ เราให้อภัยคุณพิสิทธิ์ไหมครับ แต่เราจะไม่ให้อภัยไอ้แกนนำกับจอมบงการ ที่เป็นคนสั่งคนเหล่านี้มา ประเทศชาติบ้านเมืองที่ปั่นป่วนมาถึงขนาดนี้พี่น้องครับ เป็นเพราะคนที่อยากได้อำนาจ แล้วพยายามขยายอำนาจต่อไปไม่สิ้นสุด30 กว่าเวทีที่เราพูดกันมา เราพูดถึงคนที่อยากได้อำนาจ แล้วเอาอำนาจนั้น ไปแสวงหา ด้วยวิธีการที่ทุจริต จนศาลลงโทษว่าทุจริตปรับเงินปรับทองเป็นเงินมหาศาล แต่วันหนึ่งเขาก็อยากกลับมาได้เงินนั้นคืน และอยากได้อำนาจเพื่อตัวเองจะได้ทุจริตต่อไปอีก เขาทำอย่างไรครับ ในวันนี้เราเห็นชัดเจนครับว่าหนึ่ง เขาพยายามจะสร้าง เขาพยายามจะล้างสมองคน เขาพยายามจะบอกว่าประเทศนี้มีเรื่องไพร่มีเรื่องอำมาตย์คนที่อยู่กับเขาคือไพร่ต้องต่อสู้กับอำมาตย์ คนเหล่านั้นคิดว่าเป็นไพร่จริงไปรบกับอำมาตย์ ไปกันใหญ่ครับในกรุงเทพ สู้กันไปสู้กันมาคนที่ตายคือลูกหลานชาวบ้านส่วนแกนนำสุขสบายทุกคน และวันนี้ที่ใส่เสื้อไพร่ไปยืนพูดบนเวทีวันนี้มันเป็นอำมาตย์ไปแล้ว ปล่อยคนอย่างพี่พิสิทธิ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขายก๋วยเตี๋ยวมานั่งชูป้ายรอคนกระทืบ แล้วถ้าพิสิทธิ์มันโดนกระทืบมึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหม นี่คือความจริงพี่น้องครับ หลายปีที่ผ่านมานี้ ด้วยวิธีการอย่างนี้ที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวบ้านต้องโกรธกันเองต้องเกลียดกันเองแต่แกนนำกับจอมบงการมันเสวยสุขทุกคน ผมจะพูดว่าตั้งแต่เวทีที่38ที่แพร่ บอกไปถึงเสื้อแดงทุกคนที่เป็นสามัญชนคนธรรมดาพี่อย่ามาเลยพี่บอกมันเลยแกนนำมึงแน่จริงมึงไปประท้วงเอง เที่ยวหน้าที่แพร่ผมไปด้วย ถ้ามันแน่จริงแกนนำมึงมาเอง แน่จริงมึงมาเลยโต ผมกำลังจะบอกครับว่าเราต้องแยกแยะ นี่คือวิธีการปลุกปั่นหัวคน ลำดับถัดไปพี่น้องครับ สิ่งที่เราพูดความจริงกันบนเวทีนี้คือความพยายามของเขา ที่จะขยายอำนาจนิยมต่อไปไม่สิ้นสุด ใครก็ตามที่คิดไม่ตรงกับเขา ใครก็ตามที่เป็นคนละพวกกับเขาแม้เป็นประชาธิปไตยเขาก็ต้องกลั่นแกล้งเขาก็ต้องยัดเยียด พี่น้องคิดเหรอครับ นายกรัฐมนตรีที่ขึ้นมาดูแลชาติบ้านเมือง ด้วยความรักชาติ จบมาไม่มีธุรกิจอื่นนอกจากเล่นการเมืองทำเพื่อประชาชนไม่มีทุจริตไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เจอเหตุการณ์วุ่นวายในบ้านเมืองใช้หลักกฎหมายไปจัดการ เจอเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองเจอคนทุบรถจะฆ่า ก็ยังอุตส่าห์อดทนทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไป จนเหตุการณ์คลี่คลายสู่ความสงบเสนอแนวทางปรองดองวันนี้พวกคุณยัดเยียดให้เขาด้วยข้อหาฆาตกรเป็นไปได้เลยครับพี่น้อง รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ที่ดูแลชาติบ้านเมืองเป็นห่วงใช้หลักกฎหมายในการจัดการวันดีคืนดีคุณก็ยัดเยียดข้อหาให้เขาเป็นฆาตกร นี่คือวิธีและความคิดอำนาจนิยมที่จะต้องไปกำจัดเขา และพี่น้องต้องไม่ลืมครับ นอกเหนือจากใช้อำนาจรัฐยัดเยียดตั้งข้อหาต่างๆอย่างที่คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเจอซึ่งพวกเราที่นี่มาทุกคนบอกว่าอย่าท้อนะสู้สู้ใช่ไหมครับพี่น้อง หลายคนที่มาที่นี่บอกเราว่าสู้สู้วันนี้อยู่กันครบอภิสิทธิ์สุเทพตบมือให้กำลังใจเขาหน่อยพี่น้องครับ แต่ผมจะบอกกับพี่น้องว่าอำนาจนิยมมันไม่จบ ยังมีอำนาจเถื่อนที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลชุดนี้แล้วคุณไม่จัดการต้องไม่ลืมกรณีความเลวร้าย ที่เกิดขึ้นกับคุณราเมศรัตนชเวงพี่น้องจำได้ไหมครับ ราเมศเป็นทนายคนหนุ่มอนาคตไกล เสียสละธุรกิจไม่ทำมาทำงานการเมืองที่เขารักมาอยู่ฝ่ายกฎหมายต่อสู้กับพรรคมาตั้งแต่คดียุบพรรค จนตอนหลังเป็นมือกฎหมายไปยื่นตรวจสอบเหตุการณ์สำคัญสำคัญเช่นกรณีที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นตำรวจไทยไปเมืองนอกให้นักโทษหนีคดีติดดาวให้ และยังมีหน้ามาบอกคนไทยว่าได้มาวันนี้เพราะพี่ให้ กูอยากจะถามว่าเงินเดือนมึงพี่มึงให้เหรอ หรือเงินประชาชน คุณราเมศตรวจสอบอีกหลายกรณีพี่น้องครับ วันดีคืนดีขับรถกลับบ้านคนเดียวเพราะเขาไม่มีศัตรูอื่นไม่มีขัดแย้งกับใครบริสุทธิ์ใจ แม้มีคนบอกว่าถูกตามขู่ตามฆ่าเขาก็ระมัดระวังตัวเพื่อนก็ดูแล แต่คนดีอยู่ที่สว่างพี่น้องครับคนชั่วมันอยู่ที่มืด วันดีคืนดีกลับขับรถกลับคอนโดที่บางนากำลังลงจากรถยามกำลังจะเข้าไปช่วยคนร้ายมา2 คนขี่มอเตอร์ไซค์เอาเหล็กทุบที่ศีรษะจนล้มลง สลบและทราบทีหลังว่าเมื่อเขาสลบไปแล้วยังรุมกระทืบเขาซ้ำอีก วันนี้คุณราเมศยังอยู่ในโรงพยาบาล ผมไปเยี่ยมท่านอภิสิทธิ์คุณสุเทพท่านชวนทุกคนในพรรคเป็นห่วงไปเยี่ยมเขา วันนี้นะครับเท่าที่ผมทราบ2 อาทิตย์ที่แล้วกระดูกซี่โครงหักเพราะเขาสลบแล้วไอ้ชั่วคนนั้นมันยังกระทืบซ้ำ ผมจะถามว่าวันนี้ตำรวจไทยของไอ้เหลิมที่มึงบอกเก่งนักหนาจัดการคดีไปถึงไหนแล้ว เห็นเวลาคนไปแฮ็กทวิตเตอร์ยิ่งลักษณ์3 วันมึงจับได้ แล้วทำไมกรณีนี้ถึงไม่คืบหน้า นี่คือสิ่งที่จะชี้ให้กับพี่น้องเห็นครับว่าอำนาจนิยมที่ขยายตัว ภายใต้อำนาจเถื่อนที่ยักคิ้วหลิ่วตากัน เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยและอำนาจเหล่านี้จะยุติได้ด้วยความจริงเท่านั้น เราต้องเอาความจริงเข้าสู้พี่น้องครับ แต่ท่ามกลางสิ่งที่เป็นอำนาจนิยมที่เกิดขึ้นนี้สิ่งหนึ่งที่เขารับรู้ว่าประชาชนติดตามคือข่าวสารข้อมูล เมื่อก่อนเราดูโทรทัศน์ เราดูข่าวเราฟังวิทยุฟังข่าวเราอ่านหนังสือพิมพ์ แต่ที่ผมบอกมาทุกเวทีก็คือ10 กว่าปีมานี้ แนวความคิดอำนาจนิยมของระบอบทักษิณ มีความพยายามที่จะครอบครองครอบงำสื่อสารมวลชนเพื่อให้ประชาชนได้รู้เฉพาะสิ่งที่เขาต้องการให้รู้เท่านั้น สื่อมวลชนคนไหนอ่านข่าวเป็นกลางโดนจัดการออกไป ในอดีตรายการเจิมศักดิ์ปิ่นทองวันดีคืนดีปลดฟ้าผ่ากลางอากาศ ไม่ต้องไกลพี่น้อง รัฐบาลชุดนี้ ใครบอกว่าน้องสาวนี่จะต่างกับทักษิณแกะรอยกันมาโคลนนิ่งเลย กนกรัฐวงศ์สกุล อ่านข่าวอยู่ช่อง 9วันดีคืนดีมีการเปลี่ยนบอร์ด บอร์ดแต่ละคนไปนั่งดีๆทั้งนั้นจักรพันธ์ยมจินดาอย่างนี้ ล่าสุดประธานบอร์ดใครครับสุธรรมแสงประทุม ไปจากกลุ่มเครือข่ายระบอบทักษิณทั้งสิ้น กนกอ่านข่าวดูดีคนติดตามทั้งเมือง โฆษณาก็เข้าเพราะมาจากเนชั่น วันดีคืนดีไม่ถูกใจสั่งไม่ได้ส่งเสื้อแดงเข้าไปก่อนไปด่ากนกแล้วถ่ายวิดีโอออกมาเผยแพร่ มันเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ยังไงช่อง 9มียงมียามเรียบร้อยไอ้หมอนี่ไปด่ากนกมึงเดินเข้าถึงตัวเลย แถมผู้บริหารช่อง 9ไม่สั่งให้สอบสวนใดๆทั้งสิ้น นี่คือกรณีคุกคามสื่อที่ชัดเจนที่สุดในรัฐบาลชุดนี้ สุดท้ายยังไงครับ ข่าวออกมาว่ากนกจะออก โดนปลดออกวันดีคืนดีมันปลดจริงๆครับ โดนทั้งข่าวเช้าข่าวค่ำอ้างว่ารายการกนกขาดทุน กนกออกไปเกือบปีให้ใครมาจัดจำได้เปล่า จำไม่ได้ไม่รู้ใครมาจัด ถ้าปลดรายการกนกออกเพราะขาดทุนรายการใหม่ก็กำไร ความจริงรายการกนกกำไรแต่วันนี้ผมไปดูตัวเลขแล้วที่มาจัดแทนขาดทุนย่อยยับ แต่ที่หนักที่สุดพี่น้องครับ คือรายการปลดละคร ไอ้นี่แหละปล้นสิทธิ์การดูละครของประชาชน ทำไมต่อไปนี้กูต้องดูละครที่มึงสร้างเหรอ ละครที่ไม่ถูกใจรัฐบาลต่อไปนี้ห้ามดูเหรอ ต่อไปนี้ต้องดูประวัติทักษิณตาดูดาวเท้าติดดินเหรอ ดูเรื่องความจริงไม่ได้เหรอ ดูเรื่องความดีไม่ได้เหรอ ดูเรื่องหนังที่ความชั่วแพ้ความดีไม่ได้ใช่ไหม เพราะแสลงใจมึงใช่เปล่า เรื่องเหนือเมฆวันนี้ผมนั่งรถมาโคราชผ่านปั๊มน้ำมันแวะลงไปอ่านหนังสือในเซเว่น มีหนังสือบางฉบับเขียนความจริงเบื้องหลังสั่งแบนเหนือเมฆ ผมคิดได้เล่มนี้มันกล้าเว้ยเฮ้ย แสดงว่ามันกล้าแฉแน่อ่านแล้วจบเลยครับ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ อำนาจรัฐบาลนี้เซ็นเซอร์คุมถึงหนังสือดาราแล้วพี่น้อง ไปเขียนบอกว่าเล่มนี้เขาดูแล้วจะเหมือนกับเรื่อง Thailand Got Talent ที่เอาหน้าอกไปทาสี กลัวว่าถ้าปล่อยออกมาแล้วจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ผมก็อยากรู้เหนือเมฆมีเอาหน้าอกไปทาสีด้วยเหรอ ผมก็จะบอกกับพี่น้องว่าไม่มี วันนี้มีคนบอกผมว่าเปิดคลิปด้วยเปล่า ผมบอกไม่ต้องเปิดแล้วทุกคนจำได้ขึ้นใจ เหนือเมฆ12 ตอนฉายมา9เป็นเรื่องความชั่วกับความดีสู้กันแล้วความดีต้องชนะ แต่ไอ้คนชั่วในเรื่องนี่มันเป็นนักการเมือง คนดีก็เป็นนักการเมืองแต่ถูกกลั่นแกล้ง แล้วในเรื่องในเมียของนักการเมืองคนดีอ้อนวอนพรพระ ขอให้ความดีชนะความชั่ว เรื่องนี้พอโดนแบนเสร็จไม่ให้ฉายต่อบอกว่าเนื้อหาไม่เหมาะสม ผมลองถามชาวบ้านแล้ว ไม่เหมาะสมอย่างเดียวเรื่องนี้ คือเนื้อเรื่องแทงใจพ่อมัน มันมีความจริงเบื้องลึกเยอะที่ผมเล่าให้กับพี่น้องฟัง เรื่องนี้มีคนพยายามจะโยนใส่ช่องสามว่า ตัดออกเพื่อปั่นโกยเรตติ้งอะไรต่ออะไรช่องสามไม่ต้องโกยเรตติ้งแล้วมันไปไกลแล้ว แต่ละครเรื่องนี้คำถามก็คือถ้าไม่ใช่เรื่องดีกับชั่วถ้าไม่ใช่เรื่องนักการเมืองชั่วจะถูกแบนไหมครับ มีคนถามต่อว่าทำไมช่องสามไม่กลัวรัฐบาล ไม่กลัวเหรอครับเพราะช่องสามไม่ใช่ของตัวเองแต่เป็นคลื่นสัญญาสัมปทานของรัฐ สัญญาสัมปทานนี้ช่องสามได้มาเกือบเกือบจะ20-30 ปีแล้ว สัญญาต่อไปจนกระทั่งอีก10 ปีข้างหน้า เจ้าของสัญญาสัมปทานคือสำนักนายกรัฐมนตรี บริหารผ่านทางอสมทช่อง 9ช่อง 9ที่บริหารมีรัฐมนตรีกำกับชื่อวราเทพรัตนากรอสมทสังกัดสำนักนายก หัวหน้าผู้บริหารสำนักนายกสูงสุดชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร คำถามผมก็มีต่อไปว่า ถ้าละครที่ชาวบ้านดูเพื่อบันเทิงคุณแทรกแซงคุณสั่งแบนได้เท่านี้และไอ้ข่าวที่เราดูมันจะเชื่อได้เหรอครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้โทรทัศน์ครับ ต้องดูด้วยความพินิจพิเคราะห์ หลายช่องพยายามจะชี้นำ นั่นดีนะครับ ไม่ต้องห่วงพูดแน่นอน ที่กำลังจะบอกต่อไปก็คือว่ามันถึงมีการกำเนิดของโทรทัศน์ดาวเทียม เพื่อบอกความจริงให้กับประชาชน ที่ถ่ายทอดรายการนี้ทุกวันนี้มี3ช่อง 1 นิววิชั่น อยู่จานดำ ช่อง 124 2 ทีนิวและ3บลูสกาย และผมดีใจนะมาโคราช นั่งรถผ่านมาทางซอยจอที่เปิดในโคราชนี่บูสกายทั้งหมด ไอ้นี่ประทับใจ ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องต่อไปว่า ดูทีวีเราต้องเลือกเราต้องทำความเข้าใจ แม้แต่กระทั่งหนังสือพิมพ์พี่น้องครับ เมื่อก่อนมี 7-8 ฉบับพออ่านกันได้9 ปี 10 ปีที่ผ่านมานี้มีกระบวนการเข้าไปเรียกว่าแทรกแซงแทรกซึมแทรกซื้อ หนังสือพิมพ์บางฉบับมีจุดยืนที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันนี้อยู่ข้างเวที มีคนหนึ่งเดินมาสะกิดถามผม เป็นคำถามที่เด็ดมากแล้วรู้ว่าคนนี้ดูผ่าความจริงประจำถามผมว่าคุณสาธิต มติชนมันยังขายดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เด็ดมากเลยครับ ที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่า หนังสือพิมพ์เหล่านี้ แม้แต่กระทั่งคนซึ่งเคยทำงานอยู่กับเขาอึดอัดใจโดนบีบและลาออกไปหลายคน แต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็น และบอกผ่านเวทีผ่าความจริงนี้ คือเราอยากจะเห็นสื่อมวลชน ที่ทำหน้าที่แทนประชาชน สื่อมวลชนเขายกเป็นฐานันดรที่สี่ จะต้องไม่ถูกครอบงำจากอำนาจรัฐหรือใคร ผมไม่อยากเห็นสื่อมวลชนที่ขายตัวขายวิญญาณให้กับคนชั่ว ผมไม่อยากเห็นสื่อมวลชน ที่ยอมขายตัวให้กับธุรกิจเพื่อหาเงินแต่เราอยากเห็นสื่อมวลชนอุดมการณ์ ที่ถ่ายทอดเผยแพร่ความจริงบอกกับประชาชน นั่นคือสื่อมวลชนที่แท้จริง แต่ถ้าพี่น้อง ดูโทรทัศน์อ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุต่อไปนี้ ฟังรายการผ่าความจริงแล้ว ให้คิดต่อครับ ว่าถ้าสังคมนี้คนชั่วเสียงดังขึ้นทุกวัน แล้วคนดีเสียงเบาลงเบาลงไม่กล้าพูดกับใครมากขึ้นทุกวัน สุดท้ายความชั่ว มันจะเอาชนะความดี แต่ผมไม่เชื่อ ผมเชื่อว่าความดีต้องชนะความชั่ว ต่อไปนี้คนดีต้องอย่าอยู่เฉย ดูรายการโทรทัศน์ดูรายการข่าวอะไรที่พี่น้องเห็นว่าไม่เป็นธรรม โทรศัพท์มือถือมีกันทุกคน SMS ส่งได้ไหมครับ กดเลย ส่งไปเลย แสดงความเห็นที่ชัดเจนไปเลย และถ้าส่งไปแล้วเขาไม่เอาลงให้โทรไปที่ช่องมันเลย ไม่ว่าเป็นรายการข่าวเช้าข่าวเที่ยงข่าวเย็นข่าวค่ำผู้ประกาศคนไหน ถ้าส่ง SMS ไม่ทันใจได้ไม่มันไม่ยาวพอเขียนจดหมายถึงช่องต่างๆเรียกร้องความเป็นธรรม <laughs> หนังสือพิมพ์ที่เขียน ก็ไม่ใช่คนที่จะต้องกลัว ที่พวกเราอ่านแล้ว แค่มีความรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องข่าวไม่จริงกูไม่อ่านมึงอย่างเดียว ไอ้ไม่อ่านนะแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าจะอ่านแอบไปอ่านบ้านที่มันยังซื้ออยู่ จะได้รู้ว่ามันด่ายังไง แต่พี่น้องต้องตอบโต้ ด้วยการเขียนจดหมาย ไปบอกไปเล่าว่าพี่น้องอ่านรู้สึกยังไงและบอกไปด้วย อาจไม่ลงชื่อจริงแต่บอกเป็นคนตำบลไหนบอกว่าถ้าคุณไม่แก้ไขเราจะรณรงค์ให้คนตำบลนี้ไม่ซื้อหนังสือพิมพ์ของคุณแม้แต่ฉบับเดียว รายการวิทยุ มีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้าไป ถ้าเป็นวิทยุเสื้อแดงไม่ต้องกลัวบอกไปก่อนว่ากูขอเพลง พอมันเปิดเสียงออกอากาศเราก็บรรเลงเลย แต่อย่าใช้โทรศัพท์ลงทะเบียนชื่อตัวเองนะ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับพี่น้องคือเสียงคนดีต้องกล้าพูดและดังขึ้น ในประเทศที่รัฐบาลใช้อำนาจนิยมมีอำนาจเถื่อนที่เขาไม่จัดการครอบครองครอบงำสื่อมวลชนปิดกั้นความคิดประชาชน เราในฐานะที่เป็นคนที่รักความจริงและความจริงไม่มีวันตายต้องใช้อาวุธเท่าที่เรามีหยิบฉวยขึ้นมาต่อสู้ อาวุธเราคือสมองอาวุธเราคือปัญญาคือปาก คือโทรศัพท์มือถือคือ Facebook คือคอมพิวเตอร์คือทวิตเตอร์คืออินสตาแกรม ประเทศนี้ไม่ใช่คุณประกาศเอาเอง ว่าทุกประเทศทั่วประเทศต้องไร้รอยต่อหมด ทุกคนต้องซ้ายหันขวาหันตามรัฐบาลหมดไม่ใช่ เรายังมีเสรีชนคนคิดเป็นคุณทำผิดเรามีสิทธิ์ตอบโต้ นี่คือทั้งหมดของเวทีผ่าความจริง ที่ต้องบอกกับพี่น้องคนดี ให้พร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้ ผมดีใจที่เวทีโคราช พี่น้องมาพร้อมด้วยใจที่พร้อมจะเอาความจริงเข้าไปต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของสังคมใช่ไหมพี่น้องครับ ด้วยเสียงความจริงนี้แหละครับ จากโคราชเราขยายต่อไปเรื่อย ผมถือโอกาสนี้พี่น้องครับ มันมีอีกหลายกรณี ที่เราต้องร่วมกันต่อสู้ แต่คนดีต้องอย่าอยู่เฉยและความจริงจะไม่มีวันตายขอบคุณครับพี่น้องครับ